วันนี้พาคนที่เรารักมาดูแลกันหน่อยคนที่เรารักที่ว่าก็คือน้องขาวเป็นรถของแฟนที่อยู่ดูแลกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยล่ะ
และ น้อง
ไปลุยไปซ่ากันมาทุกที่
และวันนี้เราอยู่ที่ MMS Bosch Car Service วันนี้พาเจ้าขาวมาเปลี่ยนผ้าเบรกโดยเลือกเป็นของ
โดย
Bosch
พี่ช่างแนะนำมาว่าเป็นผ้าเบรกคุณภาพจากเยอรมนี ประสิทธิภาพสูง เบรกเงียบ ทนความร้อนได้ดีและไม่เกิดฝุ่นแล้วช่วงนี้เขามีโปรลดสูงสุด
ฝุ่น
25%ด้วยนะจากเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็ยังตรวจเช็คสภาพรถฟรี
นะ
24 รายการด้วยนะ อย่างตอนนี้พี่ช่างกำลังดูแลเรื่องจานเบรกให้เราอยู่ และสำหรับศูนย์รถ MMS Car Service ก็บอกเลยว่ามีสาขาในกรุงเทพเยอะมาก ดูแลรถเราด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญใครที่อยากเช็คดูแลรถยนต์เราแนะนำที่นี่เลยนะ
ใคร
เพราะว่าที่นี่เขาบริการรวดเร็วดีนะ แล้วก็มีที่ให้นั่งรอแบบนี้ด้วย แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาแจ้งค่าบริการไว้ชัดเจนแบบนี้เลย ใครอยากจะเปลี่ยนผ้าเบรกอย่าลืมนึกถึง Bosch Blue Line และศูนย์ซ่อม MMS Car Service และตอนนี้น้องขาวของเราก็เปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว พร้อมไปซ่ากันต่อแล้วจ้า Let's go ขอบคุณพี่ๆช่างมากนะคะ